สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นของอาจารย์มนนะครับได้ส่งคลิปมาให้ผมนะฮะเป็นห้องพระของอาจารย์มนนะครับก็มี แม่นางกวักซึ่งให้โชคให้ลาภมาแล้วหลายงวดนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น เรื่องของตัวเลขหวยหุ้น หวยฮานอย หลายๆหวยนะฮะซึ่ง ให้ถูกมาหลายงวดเลยทีเดียวติดต่อกันเลยนะครับใครที่ เป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์มนเนี่ยจะรู้ว่า ถูกหลายงวดมาแล้วนะฮะถ้าเป็นเลขจาก แม่นางกวัก ตามที่ญาติธรรมได้เห็นตรงนี้นะครับ นานๆทีอาจารย์มนจะส่งคลิปนี้มาให้ดูนะครับ ส่วนพระที่เห็นเนี่ยก็เป็นในห้องพระเลยนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในห้องอาจารย์มนถือว่ามี หลายองค์นะฮะเป็นพระ ในห้องพระของอาจารย์มนแล้วก็มีการ นั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวันเลยทีเดียวมีการ นั่งสมาธิเจริญภาวนา ทุกวันฮะโดยวันพระเนี่ยก็จะทำน้ำมนต์ทุกครั้งนะครับ ก็จะมีตัวเลขมาให้ ลูกศิษย์ลูกหา ได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเช่นเดียวกัน เป็นห้องพระนะฮะห้องพระนะครับถือว่ารูป หลวงพ่อ มีความสวยสดงดงามนะครับน่าเลื่อมใสและน่าเคารพนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเลขนะฮะ อาจารย์มนได้ จุดธูปเสี่ยงทายฮะจุดธูปเสี่ยงทายได้ตัวเลขมาให้เห็นเนี่ยภาพอาจจะ กระเพื่อมนิดหน่อยนะครับ เป็นเลข8 5 6ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นเลข8 5 6เลข8กับเลข3เนี่ยเป็นตัวเดียวกันนะฮะเลข5แล้วก็6 6กับ9เป็นตัวเดียวกันนะฮะ6กับ9เป็นตัวเดียวกันนะ กำลัง จุดธูปเทียนบูชา นะฮะ ในห้องพระก็ถือว่า แล้วก็จะมีเจ้าแม่กวนอิม ด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวไปดูตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะ มาดูตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เห็นนะครับก็คือ856นะฮะ856อย่าลืมตัดด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบตัวเลขนะฮะใครที่ชื่นชอบตัวเลข8กับ3เป็นตัวเดียวกันหรือจะเป็น856 356 359ก็ได้เช่นเดียวกันหรือ859เป็นตัวเดียวกันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณญาติธรรมสนมนิวาไรตี้ทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน สวัสดีครับ